มากันที่คู่จิ้นคู่ใหม่ดีกว่าแหมไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเพราะความฮอตของสาวออมหรือเปล่า
ครับ
จับคู่มากับน้องไม้มาตั้งนานตอนนี้เนี่ยอาจจะโดนแบบว่าจับคู่กับคุณกอล์ฟแทนแล้วทั้งพี่ทั้งน้องเลยแหม เป็นตัวแทนจากภาพยนตร์สยองขวัญรักลวงหลอนสำหรับพระนางกอล์ฟพิชยะและออมสุชา ที่ควงกันมาทำบุญบริจาคโลงศพเพื่อผู้เสียชีวิตจากความรัก ทั้งยังขอมาเผยถึงประเด็นที่ว่าจะเป็นคู่จิ้นใหม่ไม่แคร์คนเก่าอย่างไมค์พิรัชต์แล้วก็ยังแอบเย้ยด้วยว่าคู่ของกอล์ฟกับออมเนี่ยหวานกว่าไมค์ออมแน่นอน
เขาจะมีลูกแบบชอบแบบกวนๆอยู่แล้วอะแบบอะไร <laughs> คือออมอะไม่อะไรอยู่แล้วไงชอบแซวเขามากกว่าว่าแบบเฮ้ยเดี๋ยวอย่าลืมไปดูหนังนะเฮ้ยเป็นไง MV หวีดเป้าอีกอะไรเงี้ยมันก็จะแบบแหม แหม อะไรอย่างเงี้ยก็แซวเล่นๆเฉยๆ
ไม่ช่วยโปรโมทเนาะไม่ช่วยโปรโมทแต่มีลงท้าย
โดนบังคับโปรโมท
<laughs> บังคับโปรโมทเกรงใจน้องโอ้ยผมไม่เกรงใจครับ
<laughs>
<laughs> กี่รายการถามผมก็บอกผมไม่เกรงใจ
ไม่แคร์ใช่ไหม
คือก็มองว่าเป็นการแสดงอะไรเงี้ยแล้วการที่เราเล่นอะไรแบบนี้แล้วทำให้คนรู้สึกแบบ จริงอะรู้สึกว่าเฮ้ยแบบดูเหมือนคู่รักกันเลยอะไรเงี้ยคือแปลว่าเราสามารถแสดงได้เข้าถึงบทบาท
ตอนนี้เราไม่มีนะ
เฮ้ยเราไม่ค่อยโดนเนาะ
มีแต่คนเชียร์เรานะตอนนี้
ใช่มีแต่คน เฮ้ยดีมากดีมาก
บลัฟไหมใช่ไหม
คือไม่เพราะว่ามันเป็นแบบเหมือนอาชีพนักแสดงครับคือถ้ามา fix ว่าคนนี้ต้องเล่นคู่กับคนนี้เหมือนคือในอนาคตนักแสดงคงไม่มีงานแล้วอะครับ
นะครับเคลียร์ประเด็นคู่จิ้นไปนะครับสาวร่างเล็กออมสุชานะครับก็ออกมาชี้แจงถึงเรื่องของพี่ชายคนเคยสนิทที่นามว่าบาสเนี่ยนะฮะเธอยอมรับว่าตอนนี้สถานะค่อนข้างที่จะคลุมเครือนะครับไม่ค่อยได้คุยกันเท่าไหร่ไม่ทราบว่าเป็นเพราะว่าที่มีรูปหลุดออกมาคล้ายๆกับไปควงสาวอื่นทานข้าวหรือเปล่าครับ
ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นคนอื่นก็ได้ค่ะเพราะว่าเราไม่ได้ แหมปิดกั้นว่ายังไง เราอาจจะไปดูกับคนอื่นก็ได้ <laughs> มันก็คลุมเครือมาตั้งแต่แรกแล้วล่ะค่ะมันก็ไม่ได้ชัดเจนอะไรตั้งแต่แรกอยู่แล้วแล้วก็เราก็แบบเหมือนสบายๆถ้าเกิดว่าเราตอนนี้เราโอเคกับใครเราก็โอเคแต่ว่าเขาจะโอเคกับใครก็ นั่นก็เป็นสิทธิ์ของเขาไม่อยากจะตอบเลยว่าแบบสถานะอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยว หลายๆคนสับสน
แต่ก็ยังคุยกับเขาคนเดียวเหมือนเดิมเรื่อยๆอะไรเงี้ย
ก็คุยบ้างไม่คุยบ้างค่ะ